แฟนคลับ FC แห่ส่งกำลังใจ รถไฟเสี่ยนนท์เกิดอุบัติเหตุ ครับสวัสดีนะครับผมพบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะเอามาแจ้งให้พี่น้อง FC แฟนคลับอีหล่าน้อยเฮา FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็ของเสี่ยนนท์เอง ซึ่งล่าสุดเนาะครับผมเนาะไม่กี่นาทีที่ผ่านมาพี่น้องรถขนอุปกรณ์เครื่องไฟเนาะครับผมเนาะของทางเสี่ยนนท์เกิดอุบัติเหตุ ส่วนเหตุการณ์จะเป็นจั่งใดเนาะครับผมเนาะบ่าวอีสานเอาไลฟ์สดของทางอาจารย์มอดเนาะครับผมเนาะมือมิกสาวน้อยเพชรบ้านแพง ที่ได้ไลฟ์สดเหตุการณ์หน้างานเนาะครับผมเนาะให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งกันก็ด้วยความเป็นห่วงของแฟนคลับ FC แหละเนาะครับผมเนาะอาจารย์มอดก็เลยไลฟ์สดให้เบิ่งว่ามีใครเป็นอะไรไหมอะไรเสียหายบ้าง ซึ่งคลิปนี้ก็ถือว่าอาจารย์มอดอธิบายได้ชัดเจนนะครับผมเนาะอยากให้พี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้นำกัน เดี๋ยวจั่งกลับมาคุยกันต่อครับ
รถขนอุปกรณ์สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เกิดอุบัติเหตุนะครับกำลังสิเข้าไปไอ้โดมสาวน้อยนะครับ เพื่อไปทำการไลฟ์สดนะครับ เกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำนะครับ ก็ไม่มีใครได้รับอันตราย แต่ก็มีบาดเจ็บเนาะบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ มีจานเบนบ่มีจานเบนกับแม็กนะครับ นอกนั้นเท่ากับปกติเนาะแต่คนบ่เป็นหยังนะครับ อยู่แยกเขาเอิ้นแยกหยังก่อยบอลแยกช่องสามหมอนะครับ แยกช่องสามหมอกำลังสิเลี้ยวกำลังสิเลี้ยวไฟแดง เบรกนะครับ เบรกไม่อยู่นะครับบ่ได้ขับไม่แห้งนะครับ แม่นว่าบ่ได้ขับไม่แห้งบ่ได้ขับไม่แห้งเพราะมันสิฮอดแยกอยู่แล้วเพราะมันสิฮอดแยกมันไหลมานะครับ เบรกบ่อยู่แล้วก็ช่องมันน้อยพร้อมนะครับ ช่องตรงไฟแดงนี่มันน้อยพร้อมนะครับ ก็อุปกรณ์ก็น่าจะเสียหายเติบเพราะทุกอย่างจะอยู่ในนี่ครับ คนบ่เป็นหยังครับ คนไม่มีใครเป็นอะไรได้รับบาดเจ็บมากนะครับ ก็มีถลอกนิดนึงนะครับ ก็มีถลอกเล็กๆน้อยๆนะครับ มีอาจารย์เบนไลติ่งนะครับอาจารย์เบนไฟแล้วก็น้องแม็กนะครับ ที่ส่งไปโรงพยาบาลเพราะว่ามีอาการเจ็บช้ำภายในนะครับ รถขนอุปกรณ์ครับมิกพวกไฟพวกอิหยังที่นั่นแหละครับอยู่ในนี่เบิด นะครับ อยู่ช่องสามหมอครับนะครับช่องสามหมอชัยภูมิ
โอ้ยสองเดียว
คนบ่เป็นหยังก็ดีแล้วนี่ครับน้องเกมก็
ไฟ
เป็นหยังเนี่ย
มันต้องไฟก็สร้างดอกว่าแต่คนเฮาปลอดภัยโอเคแล้ว
เจ็บหัวบ่ ถลอกเล็กน้อย นะครับ
นิดหน่อยครับ
ก็คนบ่เป็นหยังก็โอเคแล้ว ไฟมันซ่อมได้บ่เป็นหยังดอก ไฟมันซ่อมได้ ขอบคุณพี่ๆกู้ภัย
ครับ
นะครับขอบคุณพี่ๆกู้ภัย ตำรวจ นะครับอยู่แยกเลยครับอยู่แยก สามหมอนะครับ เขากำลังสิเดินทางไปบ้านแพง นะครับเขากำลังเดินทางไปบ้านแพง แล้วรถก็มาประสบอุบัติเหตุ ก่อน กำลังสิไปเข้าไปบ้านแพงครับ กำลังสิไปบ้านแพงหมดแต่ไฟเขาแข็งแรงอย่างเงี้ย
ไฟ NPE ของแท้
ก็เป็นกำลังใจ ทีมงานผมก็ขี่น้ำกลนมานะครับโอ้ยเด็ดอันนี้ ไอ้บอลน้ำหนาบ่หรือน้ำกล
ผมน้ำก้นครับเติมน้ำมันแล้วออกมาพอดีอาจารย์แบงค์โทรหา
บ่ แน่นอน นะครับ
ว่ารถเป็นแบบนี้
น้องเกมเพิ่นว่า เจ็บหยังภายในบ่เบิ่งเจ้าของดีหรือยังโอเคบ่
โอเคครับได้
โอเคเนาะ
บ่
บ่มีหยังซ้ำภายในเนาะ บอกแบงมึงเป็นหยังบ่มึงเจ็บภายในอยู่บ่นี่
กอดบ่ กอดบ่กลาง
เราไม่เยี่ยม
นะครับเอาคนบ่เป็นหยังก็โอเคแล้ว
แต่ว่าไอ้เบนอยู่ข้างล่างกับ
บ่หยัง
ตอนนี้
ไอ้แม็ก
กำลังให้เบนกับแม็กเช็คเจ้าของดีๆตรวจเช็ค
มีแต่เบนกับแม็กที่ส่งไปโรงพยาบาลเนาะ
เพราะว่าอยู่ด้านล่างพอดี
เอาก็ขอให้
ย่านอยู่แล้ว
ก็บ่ให้เบนเป็นหยังไร นะครับ
แต่ว่ากันยางปกติอยู่แต่ว่ายางมันซ้ำภายในนะก็เลยให้ไปแล้วก็เช็คเจ้าของดีๆ
นะครับ ครับ นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับเกิดทีมงานก็ บอกง่ายก็บ่ได้เป็นหยังไรดอก นะครับก็ขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะครับคนที่ถูกส่งไปโรงพยาบาลก็คือมีจานเบนนะครับจานเบนกับจานกับน้องแม็กนะครับน้องแม็กทีมไฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อุปกรณ์ก็ เสียหายหนักอยู่ครับเสียหายหลายอยู่ นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาเช็คเบิ่ง นะครับ ก็จะมีมิกมีตู้มอนิเตอร์มีไฟทั้งเบิดนะครับที่อยู่รถคันนี้นะครับอันนี้น่าจะทั้งน้ำมันแตกเนาะ
เป็นหม้อน้ำ
บ่เนี่ยน้ำมันครับนั่นมาเนี่ย
น้ำมันทางน้ำมันแตกทางน้ำมันรั่ว
สีแดงเป็นก้อนเนี่ย
ไปบันแพงครับ เป็นกำลังใจให้จันเบนนะครับจันเบนแล้วก็น้องแม็กที่เพิ่นไปโรงพยาบาล เพิ่นว่าเพิ่นแน่นหน้าเอิกว่าซั่นนะครับเพราะว่าไอ้ เพิ่นอยู่ตารางแล้วรถมันพลิกมาทางนี้ นะครับ รถมันทางนี้ ก็ขอให้ไม่เป็นไรมากนะครับ เบนกำลังเบนไปอยู่โรงพยาบาลครับ เบนอยู่โรงพยาบาล นะครับ บ่ได้แตกกันเนาะ อ๋อนี่บ่ เนี่ยครับเขากำลังสีไปจังสี่นะครับไปส่องสามหมอนี่ไปจังสี่ ไม่ได้ชนครับบ่ได้ชนกับรถหยังเบรกบ่อยู่ นะครับนี่เข้ามาแต่จังสี่ เข้ามาแต่จังสี่นะครับไปจังสี่นี่ครับห้อยไปปึ๊บจังสี่ครับ ก็คือมีรถเก๋งเพิ่นอยู่ข้างหน้าเนาะ มีรถก็เลยได้หักออกนะครับเพราะว่าถ้าบ่หักออกก็น่าจะชนรถเก๋ง นะครับ ถือเพิ่นอยู่น้อยนึง
อันนี้ละ พอดีเพิ่มมาหมุน
นะครับ
ห้อยมันลบมาหอยพี่นะ
รถแบงค์รถ นะครับนี่คืออุปกรณ์นะครับ ส่วนข้างในยังบ่ฮู้นะครับ ว่าจะมีอะไรเสียหายเท่าไหร่ นี่ก็น่าจะน้ำมันครับ มัน บ่มีใครอยู่ใกล้รถแล้วครับเพราะว่าน้ำมัน นะครับมีน้ำมัน
ครับก็ตามในคลิปเนาะครับผมเนาะอาจารย์มอดก็อธิบายได้ละเอียดพอสมควรพี่น้องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นที่ไหนมีใครเป็นอะไรบ้างเนาะครับผมเนาะส่วนอุปกรณ์เสียหายเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ต้องรอตรวจเช็คกันอีกครั้งพี่น้อง เพราะตอนนี้เนาะครับผมเนาะทางเสี่ยนนท์เองกำลังเอารถเนาะครับผมเนาะไปขนย้ายอุปกรณ์เครื่องไฟในรถเนาะครับผมเนาะแล้วก็จะได้เคลื่อนย้ายรถที่ประสบอุบัติเหตุออกจากเลนถนนเนาะครับผมเนาะออกจากท้องถนนแล้วก็ทำความสะอาดถนนให้รถได้สัญจรปกติ เรื่องแบบนี้พี่น้องบ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนเนาะครับผมเนาะแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องแก้ไขแล้วก็แฟนคลับ FC ก็ต้องให้กำลังใจกันนั่นล่ะพี่น้องทางช่องบ่าวอีสานเองก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจเนาะครับผมเนาะให้ทางเสี่ยนนท์ JB แล้วก็ทีมงานของทางเสี่ยนนท์ คนบ่เป็นอิหยังก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะครับผมเนาะ ส่วนอุปกรณ์ก็น่าจะเสียหายพอสมควรเนาะครับผมเนาะ น่าจะตัวเลข 7 หลักแล้วล่ะพี่น้อง ทั้งเรื่องรถ ทั้งเรื่องอุปกรณ์ ซึ่งอุปกรณ์แต่ละอย่างเนาะครับผมเนาะ ต้องบอกว่ายิ่งเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าพี่น้อง มันมีมูลค่าสูงเนาะครับผม อันนี้เราต้องส่งกำลังใจให้ทางเสี่ยนนท์กันหลายๆ พี่น้อง ขอให้ผ่านพ้นไปได้ดีเนาะครับผมเนาะ ขอให้ความเสียหายบ่หลายคือยังมีการคาดการณ์กันแล้วกันเนาะครับผมเนาะ เป็นกำลังใจให้เสี่ยนนท์แล้วก็ทีมงานของเสี่ยนนท์กันพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง การใช้รถใช้ถนนเนาะครับผมเนาะ ต้องมีความระมัดระวัง ยิ่งตอนนี้เนาะครับผมเนาะ สภาพอากาศมีฝนตกถนนลื่น หรือแม้กระทั่งบางช่วงเส้นทางเราอาจจะบ่คุ้นชินในเส้นทางเนาะครับผมเนาะ ก็ควรใช้รถใช้ถนนอย่างระมัดระวัง บ่ประมาทและมีสติกันเนาะครับผม